12 ราศีในปี 2568 หลังดาวใหญ่ย้าย 3 ดวง ปรากฏการณ์สำคัญ ราศีไหนปังทั้งงาน ปังทั้งเงิน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะการดูดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยทุกคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วล่ะค่ะว่าเป็นการทำนายดวงนะคะจากการเคลื่อนย้ายการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยแหละค่ะซึ่งดาวแต่ละดวงนะคะก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปและในปี 2568 นี้ก็มีการโคจรนะคะของดาวที่เราควรจะจับตามองนะคะถึง 3 ดวงหลักๆเลยก็คือดาวพฤหัสนะคะที่เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ แล้วก็ยังมีดาวราหูนะคะที่เขาจะย้ายราศีเนี่ยใช้ระยะเวลา ถึง 1 ปีด้วยกัน และอีกหนึ่งดวงเนี่ยค่ะก็คือดาวเสาร์ค่ะที่เขาจะย้ายราศีเนี่ยใช้ระยะเวลานะคะถึง 2 ปี 6 เดือนค่ะ และในเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ ดาวทั้ง 3 ดวงนี้นะคะเขาจะย้ายตำแหน่งพร้อมกันในปีงูไฟนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราได้นำคำทำนายนะคะของหมอไว้ หมอดูโอป้านะคะที่ได้ทำนายนะคะแล้วก็ได้เน้นย้ำด้วยนะคะว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยไม่ได้มีบ่อยครั้งสำหรับดาวใหญ่นะคะที่ย้ายในเดือนเดียวกันด้วยส่งผลนะคะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับ 12 ราศีพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะมาเริ่มที่ราศีแรกนะคะก็คือราศีเมษค่ะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะคะถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ดวงอาทิตย์ย้ายเข้าในเรือนการงานจะมีความโดดเด่นในเรื่องของงานค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานหลักงานเสริมต่างๆนะคะรวมไปถึงเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของตำแหน่งนะคะความก้าวหน้าต่างๆเนี่ยคุณค่ะจะได้รับโอกาสใหม่ๆโอกาสใหญ่ๆเข้ามาแบบไวๆงานไวงานที่รวยเร็วค่ะต่อไปกับราศีพฤษภนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะดวงอาทิตย์นะคะย้ายออกจากเรือนมรณะช่วงเดือนก่อนนะคะอาจจะมีเรื่องมีปัญหานะคะมีสิ่งที่ทำให้คุณติดขัดเดือดเนื้อร้อนใจนะคะเรื่องที่อาจจะเป็นไปในลักษณะการสูญเสียอาการเจ็บป่วยต่างๆของญาติผู้ใหญ่นะคะจะดีขึ้นหลังจากวันที่ 14 นี้เป็นต้นไปเกิดความมั่นคงนะคะได้รับความสมหวังในสิ่งที่คุณได้รอคอยค่ะต่อไปนะคะกับราศีเมถุนค่ะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะดวงอาทิตย์จรย้ายเข้าเรือนมรณะคุณจะต้องระมัดระวังนะคะการเจรจาการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอายุมากกว่าหรือว่าผู้ที่เป็นในระดับหัวหน้างานต่างๆของคุณการสื่อสารคุณจะต้องรอบคอบการอธิบายการคุยงานนะคะต่างๆตรงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เดินทางไกลด้วยนะคะ เป็นดวงที่จะต้อง เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง แต่จะเป็นการเดินทางที่ดีค่ะ ผลลัพธ์จะดีได้รับผลประโยชน์ได้รับโชคลาภจากการเดินทางนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะกับราศีกรกฎนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ดาวการเงินย้ายออกจากเรือนอริ ถือว่าเป็นราศีนะคะที่จะผ่านพ้นช่วงที่คุณจะต้องหมุนเงินนะคะแบบลำบากยากเข็นแบบวุ่นวายแบบปวดหัว มีเกณฑ์ค่ะที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของคู่ครองนะคะคู่รักต่างๆ เรื่องการงานของคุณก็จะได้รับข่าวดีเช่นเดียวกัน จะมีคนที่มีบารมี ผู้ที่มีอำนาจนะคะผู้ที่มีเงิน ผู้ที่มีภาษีมีหน้ามีตาต่างๆ จะเข้ามา support คุณในเรื่องของการงานค่ะ ต่อไปนะคะกับราศีสิงห์ค่ะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนะคะถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ หลังจากวันที่ 14 มกราคมนะคะ ดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ย้ายเข้าเรือนอริ คุณจะต้องระมัดระวัง safety ในเรื่องของสุขภาพของคุณ รวมไปถึงนะคะเกี่ยวเนื่องในเรื่องของการพูดจาการคุยงาน การคุยเจรจาต่างๆ ทุกสิ่งอย่างนะคะที่เกี่ยวกับการพูด มีสิ่งที่คุณจะต้องใช้ความพยายามสูง จะต้องมีสติ จะต้องมีความรอบคอบในการที่จะพูดหรือว่านะคะการที่จะกลั่นกรองนะคะ การสื่อสารนั้นๆนะคะออกไป เพราะว่าคุณนะคะกำลังอยู่ในช่วงที่จะต้องรอรับผลนะคะรอรับการตอบรับผลตอบกลับต่างๆ ตรงนี้นะคะ คุณจะต้องใช้ความรอบคอบอย่างมากในเรื่องของการเจรจาตรงนี้ค่ะ ต่อไปกับราศีกันนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ตั้งแต่นะคะวันที่ 14 มกราคมเป็นต้นมาเนี่ยคุณเริ่มนะคะที่จะมีสิ่งดีๆ มีโชคดีเข้ามาแบบรวดเร็วเลยนะคะ เข้ามาแบบไวๆมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นได้เรียนรู้นะคะ การที่จะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นการหน้าที่ใหม่ การงานใหม่ โปรเจกต์งานใหม่ๆ จะมีเข้ามานะคะ แต่ว่าจะเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วย อาจจะเป็นในลักษณะงานออนไลน์นะคะ หรือว่างานต่างประเทศนะคะ จะมีความสำเร็จมากกว่าในเรื่องอื่นๆค่ะต่อไปนะคะกับราศีตุลนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมนะคะถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะหลังจากวันที่ 14 มกราคมนะคะเป็นต้นมาเนี่ยคนในบ้านของคุณจะนำข่าวดีนะคะผู้ที่อยู่รอบข้างตัวคุณจะนำข่าวดีมาให้มีทั้งเรื่องของโชคนะคะโชคลาภต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นในลักษณะการที่คุณจะได้รับเงินกลับมาเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะดวงของคุณค่ะจะได้ รับโชคลาภนะคะ เรื่องของการเงินตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ มีโชคที่จะได้รับของชิ้นใหญ่ด้วย อาจจะเป็นบ้านนะคะ เป็นรถ เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะกับราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายในเรื่องของการงาน ได้เริ่มต้นหน้าที่ใหม่ การงานใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้ทำมาก่อน หรือว่าจะเป็นการได้ทดลองทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณ อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ปรับขั้นเงินเดือนนะคะ ยกระดับการโปรโมตต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ต่างจังหวัดต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะกับราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมค่ะ ถึงวันที่ 13 มกราคมช่วงหลังวันที่ 14 มกราคมนะคะเป็นต้นมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ในรอบปี เป็นเงินโบนัส เป็นเงินขวัญถุง เป็นเงินตามตำแหน่งหน้าที่เงินพิเศษต่างๆแบบนี้นะคะ เป็นโอกาสดีๆเข้ามาในตัวคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีการอุปถัมภ์นะคะ ค้ำชูคุณนะคะ ทำให้ได้เริ่มต้นใหม่ๆ เป็นการลงทุนที่เห็นกำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ สิ่งที่คุณได้เคยลงทุนไปอาจจะมีทำลงทุนเดี่ยวนะคะ หรือว่ามีหุ้นส่วนนะคะ การทำธุรกิจเล็กๆต่างๆของคุณเนี่ย คุณจะรวยร่ำซ้ำนะคะ รวยฉ่ำ 100% ค่ะ ต่อไปนะคะกับราศีมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นช่วงที่ไฟแรงนะคะ มีสิ่งที่อยากทำจะต้องเร่งทำรีบทำต่างๆนะคะ เรื่องการงานของคุณเนี่ยจะต้องจัดการนะคะให้แล้วเสร็จแบบรวดเร็วแบบฉับไว คุณจะได้รับโอกาสใหญ่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นไปในลักษณะที่เหนื่อยหน่อย แต่ว่าเหนื่อยแล้วได้รับผลตอบกลับ ได้รับผลตอบแทนได้สิ่งนะคะ ตอบแทนแบบคุ้มค่ามากๆ เหนื่อยแต่รวยค่ะ ในดวงของคุณมีดวงนะคะที่จะได้เดินทางมากขึ้นกว่าเก่านะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณด้วย ราศีต่อไปนะคะกับราศีกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ มีคนเนี่ยค่ะที่จะเข้ามา support คุณค่ะในเรื่องต่างๆนะคะ การเจรจาการติดต่องานกับผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จ ได้รับการผลักดันนะคะ ได้รับการสนับสนุนนะคะใน ส่วนของงานในส่วนของโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะ มีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็มีลุ้นนะคะ เป็นความรักใหม่ๆ มีความสัมพันธ์นะคะที่เข้ามานะคะ แต่อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ อาจจะเรียนรู้ใจกันไปเป็นในลักษณะที่อาจจะยังไม่มั่นใจกันนะคะ ในช่วงแรกๆนี้นะคะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศี มีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ดวงนะคะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ ยิ่งช่วงวันที่ 14 มกราคมเป็นต้นมาเนี่ย คุณมีดวงนะคะที่จะได้รับเงินก้อนที่เข้ามาแบบปุบปับ เข้ามาแบบไวๆนะคะ จากงานพิเศษนะคะ หรือว่าจะเป็นโบนัส เงินตอบแทนเงินขวัญถุงต่างๆ หรือว่าจะเป็นในลักษณะการได้รับรางวัลค่ะ เป็นรางวัลที่ใหญ่พอควรนะคะ หรือว่าจะเป็นในลักษณะเงินนะคะ ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ถึงเวลาที่คุณจะได้รับ แต่มันจะได้รับมากกว่าเดิมนะคะ แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดคือจะเป็นเงินก้อนใหญ่ตากว่านะคะ ที่คุณคาดหมายไว้นะคะ